คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบสีแดงนะครับระหว่าง All New Click 160 ปี 2023 นะครับกับ All New Wave 125i นะฮะตัว 2023 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลิก 160 นะครับกับตัวนี้นะฮะสีแดงนะครับเทียบสีแดงนะครับระหว่างสีแดง 125 นะฮะกับสีแดงคลิก 160 นะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับว่าตอนนี้ราคา 2 รุ่นนี้ราคา อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเคนียเด้อบาดเด้อสวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบสีนะครับระหว่าง คลิก 160 นะฮะกับเวฟ125 นะฮะตัว ล้อแม็กปี 2023 นะตัวนี้จะเป็นสีแดงของเวฟ125 นะฮะตัวนี้จะเป็นแดงใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแดง ออกแดงเข้มนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็น 125 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นคลิก 160 นะฮะเพื่อนๆชอบสีแดงแบบไหนนะครับระหว่างแดงคลิก 160 กับแดงเวฟ125 นะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นคลิก 160 นะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับเป็นไฟหน้าคู่นะครับ คลิก 160 นี่เป็น automatic นะครับส่วนเวฟ125 นี่จะเป็นแบบมีเกียร์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับว่าชอบสไตล์รถแบบไหนนะครับถ้าชอบแบบมีเกียร์นะฮะก็จะเป็นเวฟ125 นะครับโทนสีแดงก็จะเป็นสีแดงเทานะครับ สีแดงก็จะเป็นสีแดงเข้มนะตัวนี้เป็นแดงใหม่ล่าสุดนะฮะของเวฟ125 เลยนะครับนี่ฮะ สีแดงออกแดง แดงกว่าเลือดหมูนะครับผมนะฮะเนี่ยแดงเขาก็มีความเงานะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแดงของคลิก160นะฮะ แดงคลิก160นี่จะออกแดงแบบแดงสดนะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับแดงตัวนี้ของคลิก160นะฮะ ตัวนี้ ราคาล่าสุดนะฮะสำหรับคลิก160นะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนตอนนี้อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ สำหรับ All New Click 160 ตัวนี้นะฮะ ก็คือพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 65,000นะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 17 มีนานะฮะ2566 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะครับ ส่วน 125 ตัวนี้นะฮะผลิตวันที่ 16 มีนานะครับตัวนี้ก็ไฟท้ายแบบ Full LED เหมือนกันนะครับสำหรับเวฟ125 นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ 125 นี่ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับ ก็คือ 57,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับส่วนคลิก 160 ตัวนี้อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ นี่ฮะโลโก้ก็จะเป็นโลโก้แบบชุบโครเมียมนะฮะ แต่ว่าคลิกนะฮะก็จะมีหม้อน้ำนะฮะข้อดีของคลิกก็คือมีหม้อน้ำนะฮะ ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะแต่ว่า ยางนอกนะฮะของคลิกก็จะเป็นขอบ 14 นิ้วนะครับ ส่วนเวฟ125 นี่ยางนอกนี่ 17 นิ้วนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์นะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับสำหรับ Honda Click 160 นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด PGM-FI นะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะครับเนี่ยล้อแม็กสีดำยางก็เป็นยางขอบ 14 นิ้วเป็นยางแบบเรเดียนนะ ส่วนเวฟ125 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ระบบเกียร์นะฮะก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ก็จะมีบังโซ่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะเหมือนกันนะฮะตัวนี้ขนาด เครื่องยนต์ 125 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบ 2 วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังเวฟ125 นะฮะ ถังนี่ก็จุน้ำมันได้อยู่ประมาณ 5.4 ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะก็คือเติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 71 กิโลนะฮะ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ราคาตัวรถนี่ 56,500 นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะครับ ก็จ่ายรับรถพร้อมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 57,500 บาทนะครับสำหรับ Wave 125 นะครับ ส่วนคลิกนะฮะถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 ได้เหมือนกันนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะครับของคลิก 160 ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 47.6 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดนะครับผมนะ เครื่องยนต์ 160 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนี่ประหยัดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ราคาก็ 63,500 นะครับ อันนี้คือราคาตัวรถ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จ่ายรับรถพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ ในส่วนของระบบไมล์นะคลิกก็เป็นระบบไมล์แบบดิจิตอลนะก็จะมีระบบ Idling Stop สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะหรือว่าสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับนี่ฮะ ไมล์ของเขาก็สวยนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จตรงนี้นะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ นี่ฮะโดยรวมผมว่าสีแดงของคลิกก็สวยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนระบบไมล์ของเวฟ125 ก็เป็นแบบดิจิตอลนะสตาร์ทมือนะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก 2 ชั้นนะครับ เปิดเบาะก็ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ สีแดงนี่คนละแดงเลยนะครับผมนะฮะแดงคลิกก็จะออกแดงแบบ แดงสว่างกว่านะครับ ส่วนแดง 125นี่จะออกแดงแบบ แดงเข้มแดงมืดๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะชอบแบบไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆชอบสีแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าเคยไปสอบถามนะครับ เคยไป ซื้อนะฮะราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคา มาเทียบกันดูนะครับ ว่าในแต่ละเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ เวฟ125นะฮะตัวล้อแม็กกับคลิก160นะฮะตัวคอมไบเบรกนะฮะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะคลิกก็ล้อหน้านี่ขอบ 14 นิ้วนะครับเป็นยางแบบเรเดียนนะส่วนเวฟ125 นี้ก็จะเป็น ยางขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นยางในอยู่นะครับเนี่ยสวยเลยนะครับ ราคาคลิกก็ 65,000 บาทนะครับ ส่วนเวฟ125 นี่ 57,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ วันนี้ก็เลยมาเทียบสีแดงให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ